เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้มาพิจารณาตัวของเรา มีโอกาสที่จะได้เข้าใจในตัวของเรา ในเรื่องการทำสมาธินี่แล้ว จึงเป็นโชคอันมหาศาล การที่เราจะมีศรัทธาขึ้นมาได้นั้น ไม่ใช่ง่ายนัก จำเป็นที่จะต้องศึกษาหาความรู้ หาครูหาอาจารย์ หาสถานที่ หาโอกาส หาเวลาเรามีอายุอานามของเราอย่างนี้ เราต้องมีฐานะ มีความเป็นอยู่ มิฉะนั้น เราจะเอาโอกาสที่ไหนมาวัดได้ ถ้าหากว่ามีความเดือดร้อนทางบ้าน มันก็มาไม่ได้ ร่างกายทุพพลภาพ มันก็มาไม่ได้ หรือมาได้ แต่ไม่มีครูมีอาจารย์ มันก็เท่านั้น มันถึงเป็นอย่างนี้แหละ ที่ว่าการที่จะมาประสบพบกันอย่างที่มีความสมบูรณ์ทั้งสิ้นนี้ เป็นสิ่งที่หาได้ยาก แต่สิ่งนั้นเมื่อเราประสบพบแล้ว ก็เหลืออยู่ที่ว่า ความสามารถของเราจะกระทำกันอยู่แค่ไหน ความสามารถ หรือว่าศรัทธาที่มีความมั่นคง แข็งแรงนี้ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่เราจะรักษาความเป็นไปของเรา อันที่เรียกว่า ความดีอันนี้ไว้ได้ เมื่อเรารักษาความดีการปฏิบัติสมาธิของเราอันนี้ไว้ได้แล้ว นี่เราก็จะยิ่งประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้น สมเจตจำนงยิ่งขึ้น ป้องกันอบายได้อย่างประเสริฐ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น เราจึงจำเป็นเหลือเกิน ที่จะต้องรักษาความดีของเราไว้ ที่เราได้พากันปฏิบัติ และกระทำนี้ เราต้องรักษาไว้ด้วยชีวิต ชีวิตอันนี้นั้น เราถือว่าไม่เท่าไหร่นักหรอก ไม่ช้าก็ตายดังกล่าวแล้ว แต่ว่าจิตของเราที่มันไม่ตายนี่สิ มันไปอีกหลายพัน หลายหมื่น หลายล้านปี เรียกว่าไม่รู้เท่าไหร่ทีเดียว แต่ว่าส่วนร่างกายนี้ มันก็ไม่อยู่อีกปีก็ตาย เพราะฉะนั้น เราจะต้องสละ แม้ว่าร่างกายนี้จะลำบากหน่อย ก็ช่างมัน เราต้องการเอาความดี ลำบากก็ช่างมันเป็นไร อดข้าวเย็นก็ไม่เห็นเป็นไร นั่งปวดขาก็ไม่เห็นเป็นไร หรือว่าเสียการเสียงานก็ไม่เห็นเป็นไร เราก็สละให้หมด ตั้งความมั่นคงของจิตเอาไว้ ถ้าเราตั้งความมั่นคงของจิตเอาไว้ ที่มีความแน่วแน่อย่างนี้ ชีวิตของเราต่อไปก็อีก10 ปีบ้าง 20 ปีบ้าง 30 ปีบ้าง กว่าเราจะตาย ก็ได้อีกเยอะมากมายก่ายกอง ไม่ว่าเราจะอยู่ที่บ้าน หรือไม่ว่าเราจะอยู่ที่วัด เราก็ทำได้ ความดีสมาธิเหล่านี้ เราทำได้ ถ้าหากว่าศรัทธาแล้วนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จขึ้นมาได้อย่างแน่นอน สิ่งที่เรากลัวหนักหนานั่นน่ะ ก็คือพวกอัตภาน อัตถะ แปลว่ามืด ภาละ แปลว่าโง่ ความจริงนั่นน่ะ เราเรียกอัตภานน่ะ คือคนมืด คนโง่ ทั้งโง่ทั้งเง่า ก็พูดกันอย่างนั้น ที่เรากลัวที่สุด คือกลัวอัตภาน อัตภานนั้น คอยจะมากลบ คือคอยจะมากลบเกลื่อน หาเรื่องกับเรา ไม่ให้เราทำสมาธิ เมื่อจิตเป็นหนึ่ง เมื่อความเป็นหนึ่งของจิตเกิดขึ้น เขาเรียกว่าน้ำจิต น้ำจิตที่เกิดความเป็นหนึ่งนี้ ถือว่าเป็นสมาธิ ความเป็นสมาธิเกิดขึ้นครั้งใด ท่านทั้งหลายพึงเข้าใจว่า เราได้ชนะมารครั้งนั้น ครั้งหนึ่ง ครั้งสอง ครั้งร้อย ครั้งพัน เราได้ชนะมันแล้ว เมื่อเราทำจิตของเราให้เป็นหนึ่งได้แล้ว และเราชนะมันแล้ว เราก็จะต้องรักษาฐานะ การรักษาฐานะต่อไปนั้น เป็นสิ่งที่เรามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องรักษาฐานะของความเป็นผู้ชนะให้ตลอด เพราะว่าเมื่อเราจับที่มั่น หรือเรียกว่าบุกยึดที่มั่นของพวกกิเลสได้แล้ว เราจะไปปล่อยให้กิเลสมันกลับคืนมายึดที่มั่นอีก เราก็เป็นอันว่าเสียเวลาเปล่า เพราะฉะนั้น เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีศรัทธาเพิ่มขึ้น มีศรัทธาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น โดยที่เรารักษาฐานะความชนะของเราเอาไว้ให้ตลอดกาล หากว่าเราสามารถรักษาฐานะของเราให้ตลอดกาลได้ เราก็สามารถสร้างที่มั่นของเราให้เข้มแข็งต่อไป การสร้างที่มั่นของเราให้เข้มแข็งนั้น จำเป็นต้องใช้การ ใช้เวลา เราจะทำสมาธิวันเดียวให้สำเร็จไม่ได้ เราจะทำสมาธิเพียงชั่วขณะสำเร็จไม่ได้ เราจะเป็นที่จะต้องใช้เวลาอันยาวนาน จะเป็น5 ปี 10 ปี หรือตลอดชีวิต เราก็ว่ากันไป อย่างอาตมาเคยสมาธิมาตั้งแต่อายุ 13 มาจนกระทั่งถึงอายุ 64 สมาธินั้นก็ยังต้องตั้งมั่นอยู่ตลอดกาล เพราะว่าพวกกิเลสอาสวะต่างๆนั้น มันไม่ได้เลือกว่าเราจะเป็นใคร องค์นี้เป็นสมเด็จ องค์นี้เป็นเจ้าคุณ องค์นี้เป็นพระธรรมดา องค์นี้เป็นสามเณร แล้วกิเลสมันจะเลือกย่ำยีกระนั้นหรือ ก็หาใช่ไหม กิเลสมันก็สามารถย่ำยีได้ แม้จะเป็นพระใหญ่ พระเล็ก หรือจะเป็นสมเด็จ หรือจะเป็นพระธรรมดา หรือจะเป็นใครก็ตาม กิเลสย่ำยีได้ทั้งหมด ทางฝ่ายฆราวาสก็เช่นเดียวกัน ผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ เป็นนายร้อยนายพัน นายพล หรือจะเป็นอธิบดี หรือจะเป็นผู้ใดก็ตาม ตลอดถึงนายก ตลอดถึงผู้เป็นรัฐมนตรี ไม่ว่ากิเลสนั้น ไม่ยอมเลือกบุคคลผู้ใดทั้งสิ้น มันสามารถที่จะเข้าย่ำยีได้ อำนาจที่เกรียงไกลที่สุด จะมีกองทัพมหึมา รถถัง ปืนใหญ่ต่างๆ จะเอามายิงต่อสู้กับกิเลสนั้น ยิงมันไม่ได้ แต่ว่ากิเลสสามารถที่จะย่ำยีพวกที่มีอำนาจต่างๆได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าใครทั้งนั้น และก็ไม่ว่าตลอดจนกระทั่งคนธรรมดา มาจนกระทั่งถึงคนปกติ ถึงคนขอทาน มาจนกระทั่งถึงพ่อค้า ประชาชน ทุกคนนั้น ใครๆจะคิดว่าเรานี้ เป็นผู้ใหญ่ มีเงินมีทอง มีข้าวมีของมาก มีบริษัท มีบริวารมาก กิเลสมันก็จะไม่ย่ำยีเรา เพราะว่าเราเป็นผู้มีหน้ามีตาอย่างนั้น ก็ไม่ได้ กิเลสไม่ได้เข้าใครออกใคร สามารถที่จะย่ำยีได้ทุกคน สามารถที่จะย่ำยีได้ทุกเพศ ทุกวัย ทุกลักษณะ เพราะฉะนั้น มีอยู่ทางเดียวเท่านั้น คือการทำจิตให้สงบ คือการเป็นสมาธิของจิต ที่สามารถที่เราเองจะต่อสู้ ไม่ให้กิเลสมันย่ำยีเราได้ เมื่อเป็นเช่นนั้น กิเลสที่มันย่ำยีเรา แต่เราก็ยังมีทางที่จะปะทะ หรือมีกำลังต่อสู้กับมัน ก็ถือว่ายัง ค่อยยังชั่วหน่อย พวกที่ไม่มีอำนาจ ที่จะไปต่อสู้กับมัน หมดหนทาง คือหมดหนทางที่จะสู้กิเลสได้ คนนั้นก็เรียกว่า ถูกกิเลสตีย่อยยับไป การที่ถูกกิเลสตีย่อยยับไปนั้น เขาจะไม่มีสมาธิ เขาจะไม่มีความดี ไม่มีบุญ ไม่มีกุศล ไม่มีทาน ไม่มีศีล ไม่มีภาวนา ถูกกิเลสย่ำยีหมดสิ้นแล้ว เมื่อถูกกิเลสย่ำยีหมดสิ้นแล้ว พวกเขาเหล่านั้น ก็จะต้องไปประสบชะตากรรม ชะตากรรมที่จะต้องไปนรกบ้าง ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ไปเกิดเป็นเปรต ไปเกิดเป็นอสุรกายบ้าง เหล่านี้ เรียกว่าถูกกิเลสย่ำยี แต่ถ้าหากว่าเขาเหล่านั้น เป็นผู้ที่มีความต่อสู้ มีความตั้งใจแน่วแน่ มีการต่อสู้ คือต่อสู้ได้ เมื่อต่อสู้ได้แล้ว กิเลสมันย่ำยีเหมือนกัน แต่ว่ามันย่ำยีไม่ไหว เรามีกำลังเหนือกว่า เราก็สามารถที่จะต้านมันได้ เมื่อต้านได้แล้ว เราไม่ต้องไปตกนรก ไม่ต้องไปเป็นเปรต ไม่ต้องไปเป็นอสุรกาย ไม่ต้องไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เมื่อเราจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เราก็พบพระพุทธศาสนา แล้วเราก็ได้มีโอกาส ที่จะได้ปฏิบัติความดีอันนี้ คือปฏิบัติความดีให้ยิ่งขึ้นไป รางวัลที่จะได้ก็คือสวรรค์ และพระนิพพานในที่สุด นั่นคือรางวัลแห่งการต่อสู้ ด้วยความชนะ ด้วยเหตุอย่างนี้ เราก็จงรักษาที่มั่น คือรักษาที่มั่นที่เราชนะแล้วนี้ ให้ชนะอยู่เรื่อยๆไป ถึงเราจะแพ้นิดๆหน่อยๆก็ช่างมันเถอะ แต่อย่าให้มันแพ้มากนัก แล้วเราให้มีส่วนชนะให้มากที่สุด